อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ update กันเลยเนาะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ หรือวันพุธนี้แล้วนะคะ ซึ่งมาค่อนข้างไวมากๆเลยค่ะ เป็นคอนเทนต์นะคะที่เข้ามาเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยได้สนุกกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ไหนไหนจะเป็นในส่วนของแคนดี้วิเศษอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของอัปเดตหลักกันเลยนะคะ กิจกรรมแข่งสุ่มให้กับคุกกี้รอยัลมาการีนของเรานะคะ สามารถเข้าไปเล่นกิจกรรมแข่งสุ่มให้กับคุกกี้รสรอยัลมาการีนนะคะ ได้ในหน้ากิจกรรมค่ะ เข้าเกมตั๋วจะถูกหักนะคะ และจะถูกเติมให้ทุกวันนะคะ เวลาสี่ทุ่มเนาะเมื่อการแบบรีเซ็ตนะคะ เมื่อเข้าเล่นเกมสุ่มให้เนาะรางวัลที่ชนะสามารถรับได้เมื่อเอาชนะคุกกี้รอยัลมาการีนนะคะ ก็จะปรากฏรางวัลชนะปรากฏขึ้นนะคะ ทุกคนนี้นะคะ เป็นเกมไพ่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวต้องมารอดูกันเนาะว่าจะสนุกสนานขนาดไหนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะจะมีไพ่โจ๊กเกอร์หนึ่งใบ ถ้าจั่วได้ไพ่ที่ไม่ใช่ไพ่โจ๊กเกอร์ก็จะชนะนะคะ แต่ถ้าได้ไพ่โจ๊กเกอร์ก็จะแพ้ค่ะ ซึ่งถ้าใช้ดวงแล้วเนี่ยรู้สึกว่าของซีรีส์น่าจะแอบเกลือนะ อาจจะแบบได้โจ๊กเกอร์ใบแรกเลยนะคะอ่าเมื่อชนะนะคะก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะไปท้าทายรางวัลที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ในราวถัดไปหรือเปล่า หรือจะรับรางวัลในราวนี้แล้วหยุดเกมไปนะคะ เมื่อท้าทายถึงราวสามแล้วชนะเกมก็จะจบลงค่ะ อันนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเดิมพันต่อไปหรือเปล่านะคะ เมื่อแพ้ก็จะได้รับรางวัลแพ้หนึ่งอย่าง ซึ่งรางวัลดังกล่าวจะไม่เกี่ยวข้องกับราวที่เล่นหรือราวที่ชนะนะคะทุกคน และที่น่าสนใจค่ะ แคนดี้พิเศษใหม่เนาะของคุกกี้อัศวินซีลอนของเรานะคะ ลุงซีลอน skin สีทองของเราเนี่ยอาจจะได้ใช้งานกันแล้วหรือเปล่า มาดูเอฟเฟกต์นะคะของแคนดี้วิเศษกันเลยค่ะ คุกกี้อัศวินซีลอนจะตื่นขึ้นเมื่อคุกกี้นะคะ เพื่อนร่วมทีมล้มลง buff โทสะเนาะแห่งผู้นำอัศวินนะคะ จะเปิดทำงานด้วยกันซ้อนทับสองอันนะคะ เมื่อใช้ skill จะสร้างความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตค่ะ และทำให้เป้าหมายติด stun เฮ้ย ติด stun ด้วยน่าสนใจ หากเป้าหมายหากเป้าหมาย skill มีภูมิคุ้มกันต่อการ stun ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้อีกนะคะ คือถ้าได้รับ buff กัน stun อ่ะก็จะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะก็อาจจะได้รับการ stun จากโกโก้นะคะ หรือน้องอ่า บี ที เอส นะคะ ประมาณนี้ โอ้นะคะ เมื่อคุกกี้ศัตรูที่ถูกโจมตีล้มลง cool time skill ของคุกกี้ซีรอนก็จะลดลงด้วย เฮ้ย ก็คือแบบเหมือนกับระเบิด skill ได้ตลอดเวลาเลยนะเนี่ย และฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองอีกด้วยนะคะ ในกรณีที่ติดตั้งแคนดี้พิเศษแล้ว หลังจากใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์การรบกวน การใช้ skill ได้มากยิ่งขึ้นเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งแทบจะไม่ต้องใช้ เดี๋ยวนะ คือแบบถ้าตีอีกฝั่งหนึ่งตายแล้ว cool time skill ลดลงแล้วยังฟื้นฟูตัวเองอีกเนี่ย ก็คล้ายๆกับบัตเตอร์ไฟเนาะอารมณ์แบบบัตเตอร์ไฟไปล้วงหลังนะคะ แล้วก็ เลือดเด้งอะไรอย่างงี้ ก็นี่ก็คือลุงซีรอนถ้าเกิดตีตีแล้วเลือดเด้ง โอ้โห ค่อนข้างโกงเลยเนี่ย วิแล้ว combo กับ สมบัติอมตะของเขาอยู่แล้ว ถ้าเกิดแบบ heal ขึ้นมาอ่ะฆ่าได้ heal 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 อาจจะเต็มหลอดแล้วก็อาจจะแบบเออวน skill ต่อได้อีกเลยนะ เออ น่าสนใจแฮะนะคะ และต่อมาค่ะในส่วนของนะคะ แคนดี้พิเศษเนาะของคุกกี้รสไวเบอรี่นะคะคำอธิบายค่อนข้างสั้นเนาะไม่ยาวมากนะคะอ่าเมื่อคุกกี้รสไวเบอรี่นะคะใช้ skill การปกป้องขององครักษ์จะทำงานและมอบโล่พลังชีวิตให้แก่เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด เฮ้ย เมื่อใช้ skill แล้วถ้าเกิดใช้ skill ถี่ๆนี้ก็คือได้โล่พลังชีวิตถี่ขึ้นไปอีกเลยนะรวมถึงจะรวบรวมพลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้น และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอันทรงพลังในการโจมตีครั้งสุดท้าย ถึงแม้ว่าคำอธิบาย skill มาน้อยนะคะทุกคนแต่คิดว่าความอลังการหรือแบบว่า ความเก่งเนี่ยของไวเบอรี่คิดว่าน่าจะเข้ามาสูงเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังมี buff ในส่วนของอ่าลานแห่งโชคชะตาอยู่ด้วยนะคะ คิดว่าน่าสนใจมากๆเลย ต่อมานะคะเป็นกิจกรรมฉลองการอัปเดตนะคะ ทุกคนก็จะมีรางวัลการ login นะคะ ที่เข้ามาให้ค่อนข้างเยอะมากเลยลูกบาศก์สี่ร้อยนะคะ ซึ่งเราสามารถเอาไปสุ่ม skin ได้นั่นเอง Hot Time ฉลองอัปเดตค่ะนะคะ Hot Time มากมายกิจกรรมเยอะแยะเลย การใช้ stamina นะคะเยลลี่ stamina ลดลงเนาะลดค่าใช้จ่าย ยกเลิกท็อปปิ้งนะคะ เพิ่มรางวัลหินที่ผลการสำรวจเนาะต่างๆนะคะ รับผลึกน้ำตาลที่ประกาศจับบวกสี่นะคะเอออย่าลืมนะทุกคนเตรียมพวกแบบอ่าของที่จะใช้อัพแคนดี้วิเศษด้วยนะคะเผื่อใครที่แบบสายเร่งรีบเนาะก็พวกอ่าตั๋วเวลานะคะ ตรงนี้ก็อย่าลืมไปอ่าหากันมาไว้นะคะนี่ โปรดอ่านนะคะ ดอกจันกันไว้เลยนะคะ จะได้รับรางวัล login เจ็ดวัน ก็ต่อเมื่อมีวันการบันทึก login ทุกวันตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนก็คือต้อง login ทุกวันสะสมนะคะ นี่ เจ็ด วันก็จะได้รับของรางวัลนะคะ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ นี่ การเพิ่มรับรางวัลเคลียร์ที่หอคอย ยกเว้นรางวัลเคลียร์ครั้งแรกหากท่านล็อกอินอยู่ในช่วงเวลาที่กิจกรรมเริ่มต้น อาจทำให้มองเห็นกิจกรรมดังกล่าวช้าไปกว่ากำหนดการ ดังนั้นกรุณาออกและเข้าเกมใหม่อีกครั้งในเวลาที่ระบุข้างต้น หากเริ่มเล่นกิจกรรมฮอตไทม์ต่างๆในช่วงเวลาที่กำลังจะสิ้นสุดกิจกรรม แต่เล่นเสร็จเมื่อเลยเวลาที่กิจกรรมไปแล้ว ท่านจะไม่ได้รับรางวัลที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมนั้นๆนะคะ กิจกรรมดังกล่าวเนี่ยอาจจะสิ้นสุดเร็วกว่าที่กำหนดตามสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น โดยทางทีมงานเนี่ยจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง หากมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ พูดถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะในส่วนของไวเบอรี่กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งไวเบอรี่เซฟเนี่ยแทบจะไม่ได้ปั้นเลยเนาะ skill ของเขานะคะก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะ ความเสียหายจากหมัดเสยเนาะโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ย สองร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกตาม damage ที่เพิ่มเติมจาก buff โวนะคะ buff โวก็คือเอ้ย buff วาย Y หรือโวนะ Y อาจจะเป็น buff วายนะคะ อาจจะอ่านผิดนิดหนึ่งนะมีการ stun ซึ่งเขาก็จะเก็บ stack เนาะแล้วก็ต่อยนะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยต้องรอดูว่า อ่ะ cooldown skill สิบวิเนี่ยมันค่อนข้างไวอยู่แล้วนะคะ ต้องดูว่าพอมี candy วิเศษมาเนี่ย หมัดของเขาจะแรงขึ้นขนาดไหนเนาะแล้วก็โล่พลังชีวิตเนี่ยจะได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หรืออยู่กี่วินะคะ อาจจะคล้ายกับเอ่อปู่เพียวหรือเปล่า ไม่มั่นใจว่าถ้ามีโล่พลังชีวิตแบบนี้เนี่ยเราจะต้องหาตัวที่มาสลายโล่พลังชีวิตหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และไม่พอในส่วนของลุงซีลอน ลุงซีลอนอ่ะปลุกพลังไปเลยละกันนะคะอืม skin สีทองนะคะ ได้จากศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะ อย่าลืมไปลงกันด้วยนะ วันนี้เนี่ยเป็น season ของ season ที่ สิบเก้า นะคะ เป็นวันสุดท้ายของ season สิบเก้า แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า season ยี่สิบ จะยากหรือเปล่านะคะ skin ลุงสีทองเนี่ยค่อนข้างแบบเก่งกาจมากๆเลยนะคะ สายจู่โจมเนาะซึ่ง skill ของเขานะคะ เมื่อแบบครบสี่ stack เนาะที่มันจะทำให้กับลุงเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่เราอ่าน skill กันมาเนี่ยเหมือนกับถ้ามี candy พิเศษเนาะมันจะซ้อนทับสูงสุด สอง อันนะคะ ถ้าอ่านไม่ผิด แล้วก็ถ้าเกิดเขาสามารถฆ่าอีกฝั่งหนึ่งได้ cool time skill จะลดลงแล้วยังมีการฟื้นฟูอีกนะคะ ซึ่งเซฟคิดว่า combo กับสมบัติอมตะของเขาอยู่แล้วเนี่ย แล้วไหนถ้าเลือดจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ค่อนข้างแอบโกงมากๆเลยนะคะ แต่ต้องดูว่าสามารถนำไปใช้ในการลงด่านไหนได้บ้าง หรือใช้ใน พี วี พี ได้หรือเปล่า Arena ได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าไวเบอรี่เนี่ยคิดว่าน่าจะได้ทั้งลงด่านแล้วก็ในส่วนของพวกศึกแห่งผู้พิทักษ์หรือว่า arena ได้เลยนะคะ ก็คือสองตัวนี้อาจจะแบบถ้าใครอยากลองดูเนาะก็เตรียมวัตถุดิบนะคะในการผลิตได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เตรียมพวกท็อปปิ้งนะคะสำหรับการใช้งาน วัตถุดิบนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวก candy วิเศษนะคะ จะใช้เดี๋ยวจะดูการผลิตแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยกดรับทั้งหมด ปกติแล้วนะคะ พวกแคนดี้วิเศษเนี่ยนะคะ จะใช้อ่ะ จะใช้นะคะแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวลองดูปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวนะคะเซฟต้องว่าต้องไปที่อันนั้นแล้วแหละ นี้อ่ะมาที่บ้านกันเลยนะคะอ่ะพวกแคนดี้วิเศษนะคะ จะใช้เป็นผลึกน้ำตาลนะคะ กับตัวของเยลลี่บีน ซึ่งเราต้องมารอดูว่าผลึกน้ำตาลเนี่ยจะใช้เป็นสีขาวหรือผลึกน้ำตาลสีอื่นๆนะคะ ซึ่งสีอื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ลงประกาศจับนะคะ ก็จะมีตุนกันไว้เยอะแน่นอนเนาะเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเกิดแบบไม่ได้แบบผลิตของหรือใช้สำหรับการอัพอย่างอื่นเพิ่มเติมเนาะก็น่าจะมีเยอะเลย ซึ่งผลึกน้ำตาลเนี่ยดองไว้เลยทุกคนนะคะ อันนี้ก็ดองไว้เหมือนกันบริสุทธิ์นะคะ นี่ ถ้าไม่มีทำไงก็เอาหาน้ำตาลบริสุทธิ์ค่ะมานะคะ แล้วก็รอผลิตนะได้เลย นี่นะคะ ถ้าเกิดใครมีดองไว้เนี่ยได้ใช้งานแน่ๆเลยค่ะอ่าแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ อาจจะใช้เป็นน้ำตาลก้อนนะคะ ทุกคนให้เตรียมน้ำตาลก้อนไว้ หรือพวกผลึกน้ำตาลต่างๆนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเตรียมตัวของเยลลี่บีนไว้ด้วยนะคะ เผื่อทำการใช้งานค่ะ เพราะว่าน่ะอย่างที่ดูเนาะแคนดี้วิเศษมันจะใช้ประมาณพวกนี้ทั้งหมดนะคะ ทุกคนอ่าอย่างนี้ก็ต้องรอดูและเตรียมวัตถุดิบกันได้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้อาจจะไม่ได้เติมนะคะ ก็สามารถใช้ตั๋วเร่งนะคะเร่งได้เลยนี่เซฟก็มีตั๋วเร่งไว้ด้วยนะคะ นี่สามารถเร่งใช้งานได้เลยนะคะเซฟก็จะดองดองไว้นะคะ แล้วก็จะใช้งานเนาะสำหรับการอัปเดตที่เข้ามานะคะ จะได้แบบเฮ้ยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูก่อนว่าเยลลี่วิเศษเนี่ยนะคะ หรือเอ้ยพูดผิดแคนดี้วิเศษนะคะ จะดีหรือเปล่าเนาะสำหรับทั้งสองตัวทั้งคุณลุงซีรอนนะคะแล้วก็ในส่วนของไวเบอรี่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆรอติดตามกันได้เลยแล้วเจอกันนะคะในอัปเดตที่จะถึงนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะได้นะคะแคนดี้อันไหนมาใช้งานได้แบบจริงจังหรือเปล่า หรือจริงจังทั้งคู่เลยนะคะ ในส่วนของ พี วี พี หรือ Arena เนี่ยจะมีการเปลี่ยน meta อีกหรือเปล่า มารอติดตามกันได้เลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย